เย็นมาสองคืนแล้วค่ะ ก็วันนี้เมื่อคืนจะเย็นมากกว่าทุกคืน แม่ไม่ได้เปิดพัดลมให้นะคะ เมื่อคืนไม่ได้เปิดพัดลมเลย เพราะว่าอากาศมันเย็นมาก แล้วก็ก็วางไว้ให้อย่างเงี้ยค่ะ อ้าว แม่จะเก็บไปนะลูก เดี๋ยวแม่จะเอาไปใส่ให้หนูใหม่ค่ะ ลูกสาว ลูกสาวรอเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ไปใส่ให้ใหม่นะลูก <laughs> ปึ๊ด ยายา ปึ๊ดกับไอมอน ไอมอนดอกที่เราปึ๊ดเอาหัวมุด <laughs> พัดลมเปิดไว้ให้นะคะ พัดลมเปิดไว้ให้ แต่ว่าไม่มีใครอยู่หรอก ระบายอากาศเปิดไว้อย่างเงี้ย ไม่มีใครอยู่ค่ะ ลูกสาวก็ลูกสาวพาพาพาฝันนะคะ มานอนอยู่อย่างนี้ อืม <laughs> ไม่ค่อยมีใครร้องนะคะ อากาศเย็นๆนอนเงียบ นอนเงียบกันหมดค่ะ นอนเงียบกันหมดเลย ไม่มีใครร้องอะไร กำลังจะตากข้าวตากของของแม่อ้อมอยู่ ตัวแทรกมาแล้วค่ะ ขาวดำ ขาวดำนะคะ ตรงนี้มีแต่ขาวดำค่ะ อืม ลูกสาวรอแม่แป๊บนึงนะคะ ลูกสาวยอก่อนค่ะ ยอก่อนค่ะ สวยจริงๆ ทำไมจะสวยขนาดนี้ล่ะลูก ฮะ หนูทำไมจะสวยขนาดนี้ สวยไม่บรรยะบรรยังเลย มาแล้ว ตัวเสือกมาแล้ว ไงคะ เอีย อะไรคะ กินข้าวหมดก็ไม่บอกแม่ แม่เดินมาเห็นเอง ตาล เป็นไงลูก ตอตาล ชอบค่ะ ตอตาลมันชอบที่นอน อืม คือ คือ คือตอนตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะค่อนข้างเย็น แต่ว่าตรงห้องกระต่ายเนี่ยจะไม่เย็นสักเท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันอยู่ด้านหน้าแล้วมันมีแดดนะคะ มันมีแดด มันมีแดดก็ทำให้ต้อง แม่อ้อมเพิ่งจะเปิดเมื่อกี้นี่แอร์ แต่เมื่อคืนแม่อ้อมก็ไม่ได้เปิดแอร์นะ ตัวแม่อ้อมเองนอนก็ไม่ได้เปิดพัดลมไม่ได้เปิดแอร์เลย เมื่อคืนคือทุกอย่าง มีพี่ฝนกรงเดียวที่เปิดพัดลมไว้ให้ เมื่อคืนนี้ โอ้โห ตีสองค่ะ เกือบตีสองแล้วนะ หยอดไว้ข้างนอกประมาณสี่ห้าจุด แล้วแค่นี้เราไม่ล้างก็ไม่ได้ ต้องเก็บตอนตีสองแล้วก็ล้างตอนตีสองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ล้างเนี่ย ก็คือว่า พอดึกๆตื่นไปฉี่ก็จะเหยียบเหยียบเล็ดเหยียบเทะไง ก็อย่างพอดีเรายังไม่นอนอ่ะ ถ้าเรานอนไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องอ่ะนะคะ มันก็เป็นเรื่อง ก็นั่นแหละค่ะ อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้ว เดินเหินยังได้ปกติค่ะ แต่ว่ากินเท่าไหร่มันก็ไม่อ้วนนะ มันผอมลงผอมลงเนี้ย แล้วก็ตรงจุดที่ขึ้นก็จะขึ้นยาวนะ ไอ้จุดที่ไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้น มันจะเป็นซะอย่างนี้ สีสันบันเทิงจากสีดำล้วนก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลไปทั้งหมด ไม่ใช่หมาสีดำแล้วนะคะ หมาสีน้ำตาลแล้วค่ะ หมาสีน้ำตาล สีช็อกโกแลตสีเดียวกับลากับอีคิวละ อืม <coughs> ทำงานต่อนะคะทำงานต่อวันไม่มีอะไรหรอกมีแค่นี้แหละค่ะทำงานทั้งวัน ทำงานทั้งวันได้พันห้าเดินไปเดินมาได้ห้าพันนั่นแหละค่ะ มันขี้อ้อนมากเลยนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยแม่อ้อมอยากให้มันไปอยู่กับเจ้าของแบบที่เขามีเวลาให้มันอ้อนให้มันอะไรอย่างเงี้ยไอเราอ่ะไม่มีเวลาไงก็สงสารมันได้แต่สงสารมันเนี่ย นะหลายอย่างหลายปัจจัยที่สงสารเนี่ย จริงแม่อ้อมมีเงินแม่อ้อมจะเปลี่ยนกรงให้มันนะคะให้มันใหญ่กว่านี้หรือไม่ก็เปลี่ยนคือเปลี่ยนใหญ่ไปเลยอ่ะแล้วก็ขยับ คือเปลี่ยนใหญ่เลยนะแล้วก็ขยับขยับขยับใจอ่ะอยากจะเปลี่ยนใหญ่เลยค่ะคือใหญ่เท่ากรงนู้นอ่ะเท่ากรงปะปื๊ดอ่ะ <coughs> เอาสี่ตัวไปใหญ่ <coughs> เราจะให้ ไอ้ตัวเนี้ยอยู่กรงตาลแล้วตาลไปอยู่กรงพี่หมอกพี่หมอกพี่เมฆ แล้วพี่หมอกพี่เมฆอยู่กรงใหญ่ใหม่ ใจคิดอย่างนั้นแต่ตะกรงนั้นมาสองหมื่นนิด เงินไม่มีค่ะ ต้องรอก่อน รอให้แม่บอกแล้วให้แม่ถูกหวยก่อนแม่ถูกหวยแม่ให้เลย <laughs> หวยก็ไม่ถูก <laughs> และไอ้หวยเดี๋ยวนี้นะเลขของแม่อ้อมเนี่ย มันก็อั้นตลอดเหลือครึ่งเดียวอย่างเงี้ยอะไร จ่ายครึ่งเดียวอย่างเงี้ย โอ้ แต่ใจอยากให้ลูกอยู่สุขสบายทุกตัวนะคะ อันนี้เขาก็อยู่ของเขาสุขสบายอยู่ก็คืออันนี้ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้เขาเคยอยู่ของเขามาตั้งนานแล้วแต่ว่าเราอะ ถ้ามันมันต่างกันแค่นิดหน่อยเราก็อยากจะให้มันใหญ่กว่าเดิม ให้มันเท่านี้แหละค่ะอันนี้เพราะอันนี้มันใหญ่มากอันนี้มันรองลงมาอันนั้นก็รองลงไปคือมันไล่กันลงไปนั่นแหละแต่ตอนนี้ราคานะคะบอกได้เลยนะคะว่าตัว ขนาดตัวรองรองสุดนะรองบ๊วยเนี่ยรองบ๊วยนี่ยังสิบแปดแล้วนะ อันนี้สิบแปดแล้วนะคะหมื่นแปดนะคะตอนตอนที่ซื้อนะแล้วของไอ้ฝันน่ะของไอ้ฝันหมื่นสองมั้งอ่ะของไอ้ฝันหมื่นสอง หมื่นสองทวนหรือหมื่นสองกว่าไอ้ฝันหมื่นสองกว่าไอ้คิดดูดิ ของไอ้ฝันนิดเดียวนะไอ้ฝันแค่เราสูงร้อยเท่าไหร่ร้อยหกสิบร้อยห้าสิบอ่ะความกว้างก็ไม่ได้นะ นะแล้วเนี้ยตอนนั้นที่ซื้อเนี่ยกองเนี้ยกองพี่แม่พี่หมอกได้หมื่นแปดก็กองนั้นสองหมื่น ซื้อจนสนิทกันแล้วว่าไม่รู้ว่ารอบนี้ซื้อจะลดราคาให้แม่อ้อมสักเท่าไหร่ลดแค่พันเดียวมั้งเหมือนเดิม คือคือใจอ่ะถ้าเกิดซื้อเนี่ยนะคะไอ้ตรงกรงนั้นแม่อ้อมก็ขายไปแหละ ถ้าแม่อ้อมลงขายมือสองอ่ะสักครึ่งหนึ่งก็มีคนซื้ออยู่แล้วเพราะว่าเราไปลงอ่ะแม่อ้อมเคยลงขายกรงหลบฝนนะแป๊บเดียวแม่อ้อมก็ขายได้แล้วแค่สองสามวันเองแล้วเนี่ยถ้าเราขายแค่สักห้าพันอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่แล้วละค่ะมันมีมุ้งลวดรอบเลยไง ก็เดี๋ยวแม่อ้อมดูตังก่อน ถ้าซื้อได้ถ้ามีเงินก็คือซื้อแน่นอนค่ะ เปลี่ยนแน่นอนเปลี่ยนให้มันอยู่กรงใหญ่เท่านี้กรงอยู่ให้มันอยู่กรงนี้เลยอยู่กรงตาตาเลยเพราะว่ามันอ้วน ตัวมันใหญ่มันต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงไงเราสงสารมันนะแต่ว่าเราทำไงได้อะเนาะเรายังไม่มีก็ไม่ต้องไปดิ้นรนเป็นหนี้เป็นสินเขาไม่เอาแล้วค่ะแก่ปันนี้แล้วลำบากแล้ว นะอายุตั้งหกสิบสามแล้วอ่ะมันจะมาเป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะแยะก็ไม่เอาแล้วล่ะค่ะแค่นี้ก็แย่แล้ว เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วขู่น้องอีกแล้วทำไมอ่ะที่ต้องกว้างแล้วจะขู่น้องทำไม เออขู่น้องทำไมไอ้ลุง คุณน้องทำไมอ่ะ บอกแล้วเราถูกหวยอย่างเดียว <laughs> อื่นไม่มีแล้ว ของก็ขายไม่ได้ทรายก็เงียบ ขนาดบริษัทชูเหมียวอะยังบ่นเลยค่ะ ขนาดชูเหมียวยังบ่นเลย เราก็เข้าใจนะ เพราะว่า เขาบอกว่าตอนเมื่อก่อนเนี้ยชูเหมียวเนี่ย ส่งทรายเนี่ยนะคะจันทร์พุธศุกร์เดี๋ยวนี้เหลือจันทร์กับศุกร์แล้วนะคะ พุธเขาไม่ส่งเพราะว่าขนส่งมีงานน้อย ขนส่งมันก็ไม่มารับนะ ไอ้ business idea มันก็ไม่มารับ เขาก็แบบคือตัวเขาเองก็เหมือนกันนะขายก็คงจะเงียบๆอยู่เหมือนกันแหละ เราก็รู้นะเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็คู่แข่งก็เยอะนะคะ คู่แข่งก็เยอะแล้วก็มันมีออกมาเยอะแยะมากมายก่ายกองค่ะของเนี่ยมันไม่ได้ว่าแบบมีแค่ยี่ห้อเดียวมาหลายยี่ห้อไงมันก็แข่งกัน อันนี้ชูเหมียวเนี่ยเขาจะขายราคาค่อนข้างสูงกว่าคนอื่น แต่ว่า ถ้าคนที่ใช้ชินแล้วอ่ะจะรู้ว่าเอ้ยคุณภาพของชูเหมียวอ่ะ คือ มันจะดีกว่าเขาตรงที่ว่าฝุ่นฝุ่นมันค่อนข้างน้อยมาก น้อยมากๆเลยอ่ะ คือแม่อ้อมก็ใช้มาเยอะนะก็มีชูเหมียวนั่นแหละเพียงแต่ว่าอ้อมอ้อมเนี่ย หลังๆที่อ้อมไม่ใช้เบนโทไนท์เพราะว่ามันคือคือพื้นเนี่ยมันจะเหนียวนะคะ มันไม่เหมือนเต้าหู้ขนาดเต้าหู้เนี่ยค่ะบางทีมันยังยังรู้สึกเลยเพราะเราเองเรารู้สึก แต่ว่า ถ้าเป็นเบนโทไนท์อ่ะเราจะรู้สึกได้ว่าเราเรา มันเหนียวอะสำหรับเราอะสำหรับเราอะนะคะสำหรับแม่อ้อมเองนะคนอื่นเราก็ไม่รู้นะคนที่เขาใช้ชินเขาก็ไม่อยากมาใช้เต้าหู้หรือว่าใช้ มันเต้าแต่ว่าตัวมันเต้ามันสำปะหลังอะดีมากๆถามว่าระหว่างเต้าหู้เต้าหู้เนี่ยถ้าเป็นเต้าหู้ที่แม่อ้อมซื้อใช้อยู่แล้วก็ที่ที่ขายอยู่อะ แม่อ้อมบอกได้เลยเม็ดมันจะเล็กนะคะเม็ดมันจะเล็กแล้วก็มันก็จะใช้ใช้ดีตรงที่ว่าเวลามันไม่หนักมันไม่หนักเท้าแมวนะคะแล้วก็เวลาใช้อะแมวมันจะอยากใช้อันนี้แม่อ้อมก็เลยทดลองซื้อไอ้ที่ว่าคนละครึ่งแล้วก็ไปซื้ออีกยี่ห้อหนึ่งมาคือเม็ดมันจะยาวกว่ามันแล้วก็มันก็หนักไงคะพอหนักปุ๊บ คือแม่อ้อมเทเทมันล้วนๆเลยอ่ะแมวไม่เข้านะคะแมวจะเข้าเอ่อที่ผสมมันเต้าคือมันจะเบาเวลาเขาคุยมันจะคุยง่ายไอ้นี่พอดูมัน ดูมันละกันค่ะดูมันมาบังซะอย่างนั้นอ่ะนะพอผสมกับมันเต้ามันเต้ามันจะเบาไงคะพอเบาปุ๊บแมวเขาขุดง่ายเขาก็จะขุดทีนี้ไอ้ตรงที่ อ่าเป็นเต้าหู้ที่แม่อ้อมซื้อมาจากที่ร้านอ่ะเป็นเต้าหู้ล้วนเลยแล้วก็เม็ดยาวด้วย ไม่ไม่เข้านะคะไม่อึนะคะแค่ฉี่เฉยๆไม่อึเลยอ่ะเอางี้ดีกว่าเพราะว่ามันมีความรู้สึกมันหนักเท้าก็เลยต้องผสมและไอ้มันเต้าก็ไอ้ที่อ้อมแม่อ้อมสั่งก็โอ้ยงี่เง่าเหลือเกิน คือแอดมินมันห่วยแตกมากนะคะคือเวลาเราสั่งเนี่ย สั่งที่นึงไปส่งที่นึงอย่างเงี้ยแอดมินมันไม่ดูเลยคือใช้อัตโนมัติน่ะตอบรับอัตโนมัติอ่ะ มันไม่ได้ใช้คนมาคอยตอบไงก็มีปัญหาเนี่ยเออ นะ อืมแมวก็บ่นไปนะ ลุงเป็นไง ตอบแม่ดิ ดีขึ้นยัง กินยาทุกวันถ้ากินยาทุกวันอย่างเงี้ยมันต้องคอยตรวจตับไตไส้พุงมันนะคะไม่อย่างนั้นมันจะลำบาก เพราะมันก็ผอมด้วยปากเจ็บตลอดเวลาต้องกินเช้ากินเย็นแล้วตอนเนี้ย เราเราคือเราให้มันกินแล้วเราก็ต้องคอยตรวจมันแค่นั้นเองนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ไงถ้าปากมันเจ็บแบบชนิดน้ำลายยืดนี่น่าสงสารมากเลยมันเจ็บมากๆบางทีมันโวยวายนะ มันตะโกนนะบางทีไอ้ลุงอ่ะมันไม่ได้มันมันตะโกนเลยแล้วมันเจ็บนะมันจะเป็นแบบนั้น อ่าไม่เอาไปทำงานดีกว่าค่ะ เห็นกันไหมคะหลวมโคลกเลยค่ะอันนี้ต้องปิดแล้วนะคะเพราะว่ามันมืดละปิดอยู่ หลวมโคลกเลยจับใส่ อืม ไม่ได้ฟิตเปี้ยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะหลวมกล้องแกล้งกล้องแกล้งเลย พัดลมเหลือตัวเดียวแล้วกลางคืนก็จะปิดบาน ไอ้นี่แหละค่ะปิดบานผ้านี่แหละบานผ้านี่แหละค่ะ ตอนนี้ปิดอย่างนี้ไปก่อน <laughs> หลวม <laughs> ตอนแรกก็มองไม่เห็นนะนอกกระจกก็มองเห็นแฮะบานสวิง เนี่ยมันก็จะสวิงเข้าสวิงออกเนี่ยค่ะ อืม ชอบทับน้ำชอบทับคลี่สารพัด ต้องคอยระวังกัน อืมเอาผ้าปูก็ไม่ได้ผ้าปูวันนั้นเอามาให้ปูแล้วก็ ถอยไปถอยมาแพมเพิร์สก็ยังซื้อมาเก็บไว้เนี่ยสองห่อนะคะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็ไม่รู้ อยู่ๆก็อยู่ๆก็ดีขึ้นมาอยู่ๆก็ไม่มีแรงอยู่ๆก็มีแรงก็งงกับมัน น่าสงสารไหม หนาวก็หนาวก็ได้แต่นอนนี้ นอนใต้ท้องรถเนี่ยนอนใต้ท้องรถบ้านนี้ มีที่หลบหลบลมเย็นก็คือใต้ท้องรถบ้านเขาเขาเขาไม่ว่าอะไร นะไม่มีที่นอนอุ่นๆนอนตกเย็นต้องมาดักรอแม่อ้อมขอกินนิดนึงลองท้องไว้ก็ยังดีเห็นไหมตามันเหม่อไปข้างหน้าเห็นไหม ตามันเหม่อไปข้างหน้า ไอไอม้าเติมมาขอไปแล้วค่ะรอบนึง ไปแล้วนะรอบนึงนะมันฉลาดมันไปนั่งรอหน้าบ้าน เห็นไหมคะมันหันซ้ายหันขวาตลอด อืม เราก็นึกว่าทำไมคุณแม่ไม่กิน ลูกสาวอยู่ เนี่ยลูกสาววันนี้ยังไม่ลงมาค่ะอ่ะเดี๋ยวเคืองกันอีกนะอ่ะลงมาแล้ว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  ลงมาแล้วลงมาแล้วตกลงให้แม่ให้สองที่ใช่ไหม หืม หืม ให้แม่ให้สองที่ใช่ไหมคุณแม่ไปกินอันนู้นแล้ว อ่ะ แต่แม่ดูก่อนเยอะเกินไปเปล่าเยอะเกินไปต้องเก็บไว้ อ้าวนี่ ไม่ต้องไปแย่งแม่อืม ต้องไปแย่งแม่เลยคนละที่กัน ฟอร์มจัดแล้วมันอะ ฟอร์มจัดแล้วมันฟอร์ม ถ้าเหลือก็หมื่นมากินก็แล้วกันนะฮะ เหลือก็หมื่นมากินมืด หกโมง เย็นนะ อากาศเย็นนะ ยายบอกว่ายายปูผ้าให้นอน คือนอนไม่ ถ้าไม่นอนหลังรถก็นอนหน้าบ้าน ยายก็จะปูผ้าให้นอนค่ะ สองตัวแม่ลูกไม่ต้องห่วง ยายบอกว่าบ้านไม่มียุง ยายบอกแบบนี้ อืม เจอมันเรียกมัน มันทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่ทีเนี้ย เอามีในบ้านอีกแน่ๆเลย มันย่องอย่างนี้แสดงว่ามีในบ้าน เอาหนูจะกินเหรอลูก เอาหนูจะกินเหรอ โอ้หนูจะกินเหรอ เอาหนูจะกินอ่ะอ่ะอ่ะ จะเอาไม่เอาล่ะ ฮะ อยู่ข้างในตัวนึง <laughs> เอาไหม เอากระเทให้ เออ เดี๋ยวแป๊บนึง ลูกตัวเองไม่กินนะคะ ไปไม่เจอซักตัว มองเห็นกันไหมเนี่ย เปิดไฟไว้ อุ้ย ยุงก็เยอะมากมายไก่กอง กินไป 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 ไอตัวนี้รู้จักเขี่ยด้วยนะ บ้านแม่ผักตาผักบุ้งเขาไม่อยู่ไงคะ ตาแกไม่อยู่ ไปอยู่ต่างจังหวัด ก็ รอบหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกว่าวัน เพราะว่าพอดี พอดี เอ่อ ยายของผักบุ้งแกเสียตั้งแต่สิงหาแล้วทีนี้ตาแกก็อยู่คนเดียวไม่ได้ แกก็เครียดอ่ะ เหมือนอยู่ด้วยกันมานาน แกก็เลยคล้ายๆเหมือนอยู่คนเดียวไม่ได้ เอ้า มันวิ่งตามคุณให้อาหารไป